สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน 3 โลก
เอ๊ะ
เคียวเคียว
เอา
เอามาเคียว เอามาเอาเคียว เอามาเคียวเอามาอาจารย์จะเคียวอะไร
One, two, three, four. Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมศุกร์ 13 เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเคียวพี่กิตแล้วก็พี่แป้งZbingzนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครจะได้เป็นฆาตกรใน map นี้นะครับผมเราไปรอลุ้นกันเลยทำไมมันพูดมากจังวะเฮ้ยผมได้เป็น
โคตรเหี้ย
เออ
ฆาตกรว่ะ
ไม่จริงเหรอ
ใครเป็น
เจเป็นฆาตกรเอง
พี่เจเป็นเหรอ
เฮ้ยทำไมเจเป็นฆาตกรน่ะ
นั้นพี่เจอยากฆ่าพวกผมนะ
เอาเซเอาเซ
ได้เลยเดี๋ยวจะไปฆ่าพวกฝรั่งก่อน
อ๋อ
ดี
เฮ้ย
โอเคเลย
มากดีมากเล่นดี
โอเคเลยโอเคเลย
เตรียมกันไว้ก่อน
warp ยังไงวะเนี่ยลืมแล้วเนี่ยเกมเนี่ยเล่นยังไงเนี่ยเฮ้ย
ไปพวกเรา
ปิดตูแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพวกเรา
วิ่งวิ่งรัวๆเลยวิ่งรัวๆ
มาด้วยกันเรา
มันเล่นยังไงอ่ะเฮ้ยลืมแล้ว คลิกขวาเป็นการจับโอเค
เฮ้ย มีซาบาต้า
ระหว่าง
โอ้ยผม
นะ
ที่เจ
มีขวาน
ครับผม
กำลังเป็นฆาตกรโอ้โห
แล้ว มาเดี๋ยวเรามาหากัน
แป้งได้ของแบบเยอะมากอะเจ
มาแป้งอยู่ไหนอ่ะ
โอ
เฮ้ย้
อยู่ในใจคุณ
เฮ้ยเหมือนจะเห็นแล้วอ่ะใครอยู่ในบ้านวะเนี่ย
เฮ้ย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 ใคร
เฮ้ยมันมีบ้านหลายหลังมันไม่โป๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้านไหน
เชะขนาดนั้นหรอกมั้
บ้านไหนเจ
นี่ไงนี่
ง
พี่เจ
ไง นี่ไง
อย่าเลย
เล่นเคียวก่อนเลยเล่นเคียวก่อน
นี่ไง เฮ้ยไอ้ลักกี้นี่หว่าไอ้ลักกี้นี่หว่า
โอ้แถวบ้านกูเลยได้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตู
เออจัดการวันนี้เจเมื่อกี้มันพูดภาษาพีบาบาใส่เรา
เฮ้ย มันพูดมากมัน
รอแม่งดิรอแม่งดิ
พูดมากมันพูด
โอ้
รอแม่งดิเดี๋ยวยืนดูเลยยืนดู
มาก เนี่ย
แล้ว
ไหนไหนลักกี้ลักกี้ hello my friends เฮ้ย
เอาละ อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวพังตรงนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยเนี่ยเจอพี่แป้งแล้ว
นี่ไง
เอาละเฮ้ย
ดับไฟดี
เฮ้ย
เคียว
กว่า
มาหาพี่แล้วเคียว
ดับไฟ
ผมมาแล้ว
ดับไฟดี
อยู่ไหนอะ
พร้อมกับขวานคู่ใจ
กว่า
สวัสดีครับเคียวมานี่พี่จะเอาอะไรให้
นี่
มันไปไหนแล้ววะฆาตกรเอ้ย
นี่
โอ้
หน้าตาเคียวเหมือนโดนดมถุงเท้ามาหลายปีเฮ้ย
กลิ่นแรงมากอุ้ย
โอเค
เคียว
warp ไป
เฮ้ยเคียวตีพี่ทำไมอะ
นี่ไงเจอละเจอละ
ตีกันเองด้วยว่ะ
โอ้โห
โอ้ยมือลั่น
อยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ
หน้าดำหน้าดำมานี่เลย
หาตัวก่อน
โอ้โหเลือดอาบเลย
เฮ้ย หาตัวยากไปเฮ้ย
เดี๋ยวพาไปหา
แย่
จะว่าไปฆาตกรเล่นยากเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป
นิสัยไม่ดี เอาละครับ
เฮ้ยเจอลักกี้ลักกี้อยู่ใกล้ๆอ่ะ
โอเคผมว่าผมเจอว่ะ
โอ้โหลักกี้อยู่ใกล้ๆแสดงว่าพี่กิตก็อยู่ใกล้เจดิ
ใช่ครับผม
เอ๊ยยา
นี่โอ้ยโอ้โ
นี่ไง นี่ไง
ลงไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนไป
ห
อยู่ไหนกัน
เออเนี่ยล้างเนื้อล้างตัวก่อน
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ช่วงนี้รู้สึกแบบเลือดจะอาบเล็กน้อยประจำเดือนมาไม่ปกติ
อยู่ไหนกันจ๊ะ อยู่ไหนกัน
ใครพังประตูเข้ามาใครพังประตูเข้ามา
Hello
เฮ้ยเจอย่ามาฮัลโหลฮัลโหลอะไรเนี่ย
พิซซ่า delivery
อุ้ย
Hello
นะ
เขา
เจ๊ยา
ครับ
พิซซ่ามาส่งแล้วครับผม
หาทางขึ้นพี่แป้งทางนี้ทางนี้
ทางไหนอะทางไหน
เนี่ยทางนี้
อันนี้ไงเจอแล้วเจอ
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
แล้วเจอแล้ว
ยา
ไปไหนกันแล้วนะ
นะครับ นี่แถวนี้มีบ้าน
เฮ้ยอะไรมองไม่เห็น
มีบ้านมีบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยยังไงให้ยังไงนี่ใครนี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่
นี่ไงใครเนี่ยไปศพแรกผ่านไป อุ้ย
ไป
อุ้ย
โอ้โห ใครตาย
ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปครับผม
เราเจอรถแล้ว
เฮ้ยเจอรถเหรอว้าไปหารถเลยดีกว่า
โอ้ย
อยู่ไหนเอ้ยเจอเจอเจอ
อะไร
เอ้ยเดี๋ยวเอาในบ้านก่อนดีกว่า
เฮ้ยอย่า
นี่ไง
เคียวเคียว
ไป
ทุบประตู
ไปทางไหนดี
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเห็นแล้วเห็นแล้วไปไหนแล้วเอ่ยไปไหนแล้วเอ่ย ฮะ
อยู่แถวนี้แถวนี้มันเถื่อน
ไป
แถวนี้มันเถื่อนนะ
แถวนี้มันเถื่อนแถวนี้มันเถื่อน
รี stamina ก่อน
Oh no, no.
เอ้าสวัสดี
No, please, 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 no, let me finish, let me finish.
ใครสวัสดี อะไรอะไรอะไรอย่าอย่าพูด
You're such an asshole. I want XP, man.
มากอย่าพูดมากฆาตกรกูเป็นฆาตกรอย่าพูดมาก ไอ้ฝรั่งไอ้ฝรั่งอย่า
ตีมา
Ouais.
ปากนี่แดง
นายซื้อ
เฮ้ยได้ยินป่ะฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ไหนอยู่ไหน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยเจอของให้เก็บด้วยเว้ยเฮ้ยมีของไว้ปาเล่นด้วยเว้ยเฮ้ย
แบบนี้ฆาตกรดูเป็นมิตรนะเนี่ย มิตรชัยบัญชา
มิตรชัยบัญชาแป้ง
เป็นมิตรแต่ว้ามาเลยอ่ะโห
ไอ้เจฆ่าเคียวก่อนเลยนะเคียว
เฮ้ยอย่า
วอนว่ะ บอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจอว่ะเฮ้ย
อุ้ยสะดุดสะดุด
ตรงนั้นใครวะน่ะอยู่กลางเด่นเนี่ยใครวะน่ะ
เร็ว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 
เฮ้ยอย่าเขาไม่เกี่ยว
ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ฮัลโหล
ผมเองผมเองพี่ผมเอง
เคียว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 ไปไหนเคียว
นั่นแหละเจทำดีแล้ว
เอามาเคียวเอามาเอาเคียว
พี่เอามาล่ะ
เอามาเคียวเอามาอาจารย์จะเคียวอะไรเคียว
วันนี้
เคียว
วันนี้
ปล่อยผม
อะไรเคียวอะไรเคียว
ขีดก่อน
ไอ้ไงเคียว เคียว โอ้ my god ซีดเลยเคียวเคียว
เจมันคนเลือดเย็นน่ะ
ฆ่าน้องได้ลงคอ
Give better.
ฆ่าน้องได้ลงคอ
Give it. Give it.
อ้าวเจอเหยื่อแล้ว
Oh shit, run, run, run. Où on parle sur Discord, connard?
Come on.
โอ้ทุกคน
เอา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 
Ouais, mais elle va crever, là.
เอาเอาว่าไงจ๊ะนี่ใครเนี่ยฮะ
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
เออเฮ้อเฮ้อเอ้ย
C'est le get la batterie, facile à dire.
ดี
Si je me fais harceler par un connard.
ไอ้เหี้ยไอ้เสียลานหลังสองปิดประตูอัดหน้ากูเลย
เฮ้ย พี่กิตอยู่ไหน
ก็ตายแบบเจนตายกี้
ผมขอโทษ
เจฆ่าพี่กิจไปแล้วเหรอ
ใช่ครับผม อะไรทอมมี่
Could you not, please? Could you not? Could you not? Could you not?
สมแล้วที่ชื่อเจ
เฮ้ย มันยิงผมว่ะ
Fuck you, man.
เออว่ะสมแล้วที่ชื่อเจไอ้นี่มันเจสัน
เฮ้ย
Ah, j'aurai pas le temps d'aller chercher la batterie,
ก็เจคือเจสันอยู่นะ
เจสันจมูก
พี่เจยืนทำอะไรอ่ะ
ผม stun
นี่มันเตะศพกูด้วยไอ้เหี้ย
Cours après moi, cours après moi.
เอาละครับมีคนเรียกตำรวจ
Come on.
Ouais, mort, j'ai eu la batterie, mais il me court après, c'est un fils de pute.
อะไรอะไร
No, no, leave me alone, man.
เรียกตำรวจ แล้ว
Leave me alone, man.
เจระวังนะ
Sauve mon cul, Max, sauve mon cul, sauve mon cul. Sauve mon cul.
เฮ้ย
Ouais, je sais pas, rentre dans une maison, fais ce que tu veux.
ฝรั่งมึงกดไมค์ไม่หยุดเลยว่ะเฮ้ย
ของอะไรบ้าง
Il y a eu un sale
กดไมค์ไม่หยุดเลย
<laughs>
อย่ากดไมค์เยอะไม่ชอบกดไมค์เยอะไม่ชอบ
ทำไงดีทำไงดีออกก่อนออกก่อน
นี่ไง
Oh shit.
เอาโดนล่อมาเลยล่อ
แม่งสาวเสื้อ
Max, putain de merde, putain de merde.
พี่กีดอย่าไปบอกเขาสิ
นี่ไงไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเอาไอ้ผู้ชายก่อนเอาไอ้ผู้ชายก่อน
จัดไป
Larry, Larry, viens m'aider.
เฮ้ยมันวิ่งไวมากเลยเฮ้ย
กดไมค์อ่ะ
เออชอบกด ไมค์เหรอ
You, man.
ใครได้เป็นจาวิใครได้เป็น
อะไรแล้วไอ้นี่ก็พูดเยอะเหลือเกิน
No, no,
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ Come on dude, come on, I love you China.
J'ai pas le temps, j'ai pas le temps, j'ai pas le temps, j'ai pas le temps. J'ai
Gab, tu m'as abandonné, connard.
เจ
J'ai rien pour défendre.
ฆ่ามันเลยพี่เจ
เนี่ยจะไปฆ่ามันแล้วเนี่ย
No, Jason, No, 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 Fuck you.
No. No, fuck you.
อะไรแล้วอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยทำไมมันพูดเยอะจังเลย
Come on, man.
ทำไมพูด เยอะจังนะ
Come on, you don't need to do that. No, you don't need to.
อัดถั่วดำไปอัดถั่วดำไป โอ้ยโอ้ยท่าโอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
ขาขาด
เหลือใครเหลือใคร
ไม่เหลือหรอก
เอ้ยไอ้ลักกี้อยู่ไหนวะลักกี้ แป้งบอกตำแหน่งมันซิแป้ง
โอ้แป้งก็อยากจะบอกอยู่นะเจแต่แป้งไม่มีแผนที่
เฮ้ยไปทางซ้ายหรือทางขวาดีนะ
แป้งว่าแถวแถวล่างๆอ่ะน่าจะพอได้มั้ง
เฮ้ยใช่หรือเปล่า ตอนนี้ผมว่าผมเห็นแล้วนะ แต่ใจเย็นไว้ก่อนดีปะแป้งแป้งแป้งอยู่ในบ้านแล้วถ้าเกิดแป้งแป้งอยู่ในบ้านเจได้ไม่ไป
เฮ้ยเจแป้งไม่ได้อยู่ในบ้าน
ใช่ป่ะ
จริง
โอเค
จริง
งั้นไปหาคนนี้เลย
ทอดสมัยเลยช่วงนี้
เฮ้ยวิทยุมันเปิดวิทยุไว้ไว้เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องใช้ dark sense นะฮะ
มันไม่มีหมีแล้ว
โอเคผมเห็นแล้วฮะ จังหวะนี้
เห็นหน้าข้างหลัง
ตอนนี้ผมว่าผมเห็นแล้ว
เห็นหมีอ่ะ
เฮ้ยเคียวเฮ้ยจ่าเอ๋เจอแล้วครับผมจังหวะนี้
Oh, be nice, be nice.
อ้าวเจอไอ้ลักกี้แล้วลักกี้ไอ้พูดเยอะไอ้พูดเยอะมานี่ดิไม่ไหนแล้วลักกี้นี่ไงเจอไอ้ลักกี้แล้ว Hello my friend Hello my friend ลักกี้
พี่เจทำเสียงโหดทำเสียงโหด
Hello ลักกี้ Pizza delivery coming เฮ้ยจะออกหลังบ้านเหรอลักกี้ ไปแล้วจ้าปู
ตำรวจมันจะมาทางไหนวะเนี่ย
น ปูน
โอ้
นี่ไง
มีใครเห็น
โอ้ย
ยโอ้เข้ามาในบ้าน
แผนที่บ้าง
สวัสดีสวัสดีจ้า
พอดีเลย
Oh, what the fuck?
โอ้ what the fuck เลยลองโอ้
สวัสดี จ้า
what the fuck
อะไรล่ะอะไรล่ะพูดเยอะเหรอเฮ้ยทำไมกดฆ่าไม่ได้วะเนี่ยเฮ้ยหลุดว่ะเฮ้ย
ใครหลุด
ไอ้ลักกี้มันหลุดจาก จะไปไหนลักกี้มานี่เด้โอเคครับตอนนี้ผมยังวิ่งไม่ได้ฮะ
ปิดประตู
เฮ้ย
เฮ้ยอีก 20 วิ
หลุดมือไปเมื่อกี้ผมไม่สามารถกดฆ่ามันได้ไม่รู้เป็นอะไร
อีก20 วิครับตำรวจกำลังจะมาแล้ว
เฮ้ย
เอามาใส่รถแล้ว
เอ้ยติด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 
เร็ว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 
ฮัลโหล
น้องหลวด
เฮ้ยตกใจ
ฮัลโหล อะไรอ่ะ
วิ่งไอ้เหี้ยวิ่งหมอนซ่อนผ้าอะไรเหี้ยวิ่งรอบรถ
นี่น้องหลวดจะมาทางไหนเนี่ยน้องหลวด
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
อุ้ย
โอ้ยพุ่งออกพุ่งออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป้งเจจะปล่อยให้แป้งรอด
กระจก
เฮ้ย จริงวะเนี่ยเจ
เอ้ยต้องรอดูเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวค่ายลักกี้ก่อนหมั่นไส้มันมากๆเลยเนี่ยมันพูดเยอะแต่ต้นเกมแล้วเนี่ย
เฮ้ย
รอมัน
มันมองหลังมันมองหลังมันเหลียวหลังว่ะเฮ้ยพี่กิต
เฮ้ยมันเหลียวหลังอยู่เฮ้ย
มันเหลียวหลังมันไปไหนวะเฮ้ยมันจุกว่ะ
เฮ้ยหลังเอ้ยเจโอ้เจหลงจุกอะเจโดนจุกอะ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะพี่
เฮ้ยตำรวจตำรวจ
นี่ไงเซอร์ไพรส์เฮ้ย มันจุกเก่งไหมคนเนี่ย
คุณตำรวจช่วยด้วยคุณตำรวจ
ผมอยากหยิบของมาปาใส่มันมาก
เฮ้ยมันรี stamina อยู่
คุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะ
ๆโอเคพี่ stamina หมดเหรอจ้าคนสวยมานี่สิ
โอ
แน่อะไร
้
stamina หมดเหรอ แป้งรอดยังอ่ะ
รอดละ
เอ้ยยอดแป้ง เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนหมั่นไส้มากๆหมดยางหมดยาง stamina หมดยาง นี่
no
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามัน
no
นี่ไงมานี่พูดมากเหรอพูดมากเหรอ มา
เออ
บีบหัวป่ะ
นวดแผนไทยนวดแผนไทย
<laughs> นวดแผนไทย สมองกระจาย
จี
เฮ้ยรอดหนึ่งอ่ะ
GG, amazing. Okay.
GG เดิ ร์ด
I like the.
เฮ้ยผมฆ่าไป6นะทั้งหมด8คนรู้สึกมันจะมีคนออกตอนผมฆ่าคนหนึ่งนะแต่จริงๆถามว่าเล่นยากไหมก็ยากพอสมควรอยู่แต่มันก็โกงอยู่อ่ะอันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะครับแต่ก่อน
จริงเหรอ
ใช่อันนี้คือครั้งแรกเลย
โอ้โห ครั้งแรกเลย
เฮ้ยครั้งแรกเก่งเลยนะเนี่ย
โอเคครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะให้ดูกันก่อนผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยพี่แป้งจะเป็นฆาตกรนะครับผมถ้าเกิดใครอยากดูกด Subscribe รอไว้เลยครับผมแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมรอดูพี่แป้งเป็นฆาตกรได้เลยวู้ฮู้